กดกันเกินไป สื่อตีข่าวลิซ่าBLACKPINKได้ค่าตัวน้อยที่สุดในวง ประเด็นการต่อสัญญาของลิซ่าBLACKPINKกับต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment ยังคงคลุมเครือและยังไม่ได้ข้อสรุปในตอนนี้ แต่ก็มีข่าวลือใหม่ออกมาว่าลิซ่าอาจจะทิ้ง วาย จี และเตรียมต่อสัญญากับโคลัมเบียเรคคอร์ด ซึ่งสันนิษฐานนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พบว่า ซี อี โอ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัล และผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างสรรค์ของโคลัมเบียเรคคอร์ด ล้วนติดตามลิซ่าบนอินสตาแกรม อย่างไรก็ตามมารอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง และจากสัญญาดังกล่าวอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ เรื่องค่าตอบแทนในการทำงานของลิซ่า เมื่อเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆ ดูเหมือนว่าลิซ่าจะได้ค่าตอบแทนน้อยที่สุดในวงตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา แม้ว่าเธอนั้นจะดังมากที่สุดก็ตาม หลังจากประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เกิดข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติของศิลปินต่างชาติ